ใจ,นนบบจยุ่งเงียบใจไม่สบายแค่ซีนะแรงน้อยกว่าแอร์เย็นๆเลยดีปรตูมีนะตอนนี้แอร์ดับเงียบอะไรกูเปบนคออกไปไ้ีนนไนนไ่นะไม่เปิดไมอ <c oughs> ่ออก <c oughs> คือมันออกไปมีแ่ห้องน้้อเงียบเลยนะไม่มีเสียงอะไรเลยแอ วั่จมาทีเลยเรนี่รู้ว่าเมื่อคืนมวันนี้ก็ือกเต้ไปหมดตรงนไอ้ไอ้ข้างทางขอางน้ำเยอะคุณนายไอ้ข้าแน้ำเนี่เปลนอะไรเปิดง้นแปลกไปมันจะมีไฟในห้องมันต้องเจยบตรงนั้นไมยังไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจันานเวนท่านเอาแล้วโอ้โหโอ้โหด้วยแล้วอะไรนะวน 아 <laughs>